กับรัสเซียเนี่ยมีอาวุธไม้เด็ดสำคัญและมีอันดับมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกคืออาวุธนิวเคลียร์แต่ตอนนี้รัสเซียยังไม่ใช้อาวุธหนักอย่างอาวุธนิวเคลียร์เพราะอะไรนะครับเพราะยูเครนกับรัสเซียเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับติดกันโดยส่วนใหญ่คนยูเครนกับคนรัสเซียเป็นญาติพี่น้องกันเมื่อก่อนยูเครนเคยเป็นจังหวัดเป็นหนึ่งเป็นเดียวของรัสเซีย นะครับในช่วง โซเวียตรัสเซียเคยเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันแต่ปรากฏว่าเมื่อทำสงคราม นะฮะวลาดิเมียร์ปูตินใช้การแยกน้ำออกจากปลาแยกประชาชน นะครับออกจากนะครับทหาร สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์ต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองนะครับโอกาสจะลุกลามเป็นสงครามโลกครั้งที่สามมีเพิ่มมากขึ้นหลังจากมีอย่างน้อยสองประเทศนะครับประกาศจะเข้าร่วมนาโต้ขณะที่รัสเซีย นะฮะก็มีการประกาศว่าจะเอาอาวุธนิวเคลียร์ไปวางไว้ตามพรมแดน เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์หนุ่มเอาตัวบัง กระสุนให้กับหญิงท้องโดนยิงทะลุหัวเข่านะครับณ เหตุกราดยิงสนั่นในรถไฟใต้ดิน เอ็น วาย ซี นะครับวีรบุรุษ ฮูรารีแกนกาดานะครับซึ่งฟื้นจากอาการได้รับบาดแผลนะครับหายจาก อาการป่วยแล้วและนอนรักษาตัวยังโรงพยาบาลได้ให้สัมภาษณ์ กับรายการแอนเดอร์สันคูเปอร์นะครับ ซึ่งเป็นช่อง ซี เอ็น เอ็น เขาถูกยิงเข้าบริเวณด้านหลังนะตรงหัวเข่าขวานะครับคมกระสุนเจาะ ทะลุกระดูกสะบ้านะ จุดกราดยิงบริเวณรถตู้นะฮะในรถไฟใต้ดินสาย นะครับ เขตบรุกลิน มหานครนิวยอร์ก เอ็น วาย ซี เมื่อ สิบสอง เมษายนนะครับที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้เป็นที่เรียบร้อยเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจปรากฏว่าราคาน้ำมันขึ้นข่าวยุโรปแบนพลังงานรัสเซีย แบบค่อยเป็นค่อยไปหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบทองคำนั้นปรากฏว่าขยับขึ้น ราคาน้ำมันขยับขึ้นนะครับในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาจากข่าวยุโรปอาจจะแบนนำเข้าพลังงานรัสเซียอย่างค่อยเป็นค่อยไปส่วนวอลล์สตรีทปิดลบจากแรงฉุดนะครับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขณะที่ทองคำปรับลด เป็นครั้งแรกในรอบหกวัน ในขณะที่เรือธงนะครับในกองทัพของทะเลดำของรัสเซียอับปางเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังเสียหายอย่างหนักมอสโกส่อยึดเมืองยุทธศาสตร์มาริอูโปนะครับประสบความสำเร็จ รัสเซียเปิดเผยนะครับเรือลาดตระเวนมอสควา ซึ่งเป็นเรือธงของกองทัพเรือนะครับในทะเลดำของพวกเขาจมแล้วนะครับหลังจากเกิดเหตุระเบิดและไฟไหม้ซึ่งยูเครนอ้างว่าเป็นฝีมือขีปนาวุธการโจมตีนะครับก่อความเสียหายให้กับมอสโกขณะที่พวกเขาเตรียมพร้อมที่จะลงมือจู่โจมรอบใหม่ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นตัวตัดสินผลลัพธ์ของสงครามนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาชี้ว่าเรือธงรัสเซียถูกยิงด้วยขีปนาวุธหรือไม่ เนื่องจากเขาไม่ทราบนะเพราะมีข้อมูลที่ไม่เพียงพอแต่รัสเซียบอกว่าเกิดเหตุระเบิดภายในเรือขึ้นเอง ในขณะที่ประเทศเป็นมิตรยิ้มร่าปรากฏว่ารัสเซีย เผยพร้อมขายน้ำมันให้ไม่เกี่ยงราคาด้วยนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของรัสเซียเปิดเผยกับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น รัสเซียพร้อมขายน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันแก่ประเทศที่เป็นมิตรนะครับโดยไม่เกี่ยงราคาตามรายงานของสำนักข่าว Interfax ขณะที่ข่าวว่า อี ยู สหภาพยุโรปกำลังมุ่งหน้าสู่การแบนน้ำมันรัสเซียอย่างค่อยเป็นค่อยไป บรรเทาผลกระทบแก่เยอรมนีซึ่งพึ่งพาพลังงานของมอสโกฮะอย่างมากแล้วก็ตอนนี้เผชิญกับอัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดในรอบ สามสิบ ปี ในขณะที่เยอรมนีก็แนะ นะฮะ ปั่นจักรยานลดพึ่งพาพลังงานของรัสเซีย ในขณะที่ วลาดาเมียร์ปูตินเล็งบายหน้าหันส่งออกพลังงานสู่เอเชีย ชาวเยอรมนีควรประหยัดพลังงานเดี๋ยวนี้เลยเพื่อลดการพึ่งพิงพลังงานฟอสซิลนะครับของรัสเซีย ในนั้นก็หันมาถึงการใช้จักรยานในการบริการขนส่งสาธารณะจากคำแนะนำของรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจในวันพฤหัสที่สบดีที่ผ่านมาในขณะที่พวกเขากำลังหาทางลดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติและน้ำมันจากมอสโกตอบโต้คดีกรณีการรุกรานยูเครน ส่วนประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียแนะประเทศ เขาควรกระจายการส่งออกพลังงานมายังเอเชียรับมือการเคลื่อนไหวของยุโรปที่กำลังเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ปรากฏว่ายั่วจีนไม่หยุดฮะมีการส่งหกสมาชิกรัฐสภาดอดไปโผล่ที่ไต้หวัน สมาชิกรัฐสภาของสหรัฐอเมริกา หก คนเดินทางถึงไต้หวันไปเยือน สอง วันที่ไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างปักกิ่งกับวอชิงตันเรื่องของการเคลื่อนไหวที่แน่นอนว่ามันโหมกระพือความโกรธกริ้วจากจีนนะครับรัฐสภากลุ่มนี้ก็บอกว่าจีนอย่าได้โหมกระพือความรุนแรงทั้งที่สหรัฐอเมริกาแหละเป็นผู้โหมกระพือในขณะที่หนุ่มอินเดียจุดไฟเผาตัวเอง นะครับเครียดถูกหัวหน้างานบังคับนอนกับเมียนะขอนอนกับเมีย ชายชาวอินเดียนะครับจุดไฟเผาตัวเองหลังเครียดจัดที่ถูกหัวหน้างานบังคับขอมีเซ็กกับภรรยาเพื่อแลกกับการเซ็นอนุมัติให้ย้ายไปทำงานที่ใหม่ สื่ออินเดียรายงานว่า เขาวัย สี่สิบห้า ปีที่มีอาชีพเป็น ช่างเทคนิค ถูกหัวหน้างานที่เป็นวิศวกรเรียกร้องให้ส่งเมียมานอนด้วยสักคืนนะครับแลกกับการเซ็นอนุมัติให้ย้ายสถานที่ปฏิบัติงาน ทั้งคู่เป็นพนักงานในโรงงานของบริษัทซึ่งตั้งอยู่ในเขต ลักฮิมบรูเครีรัฐอุตตรประเทศภรรยาของปราสาทนะครับได้ให้ข้อมูลว่าสาเหตุที่สามีขอย้ายสถานที่ปฏิบัติงานเพื่อจะได้ทำงานใกล้บ้านมากขึ้นนะเขาไปที่สำนักงานของกุมารก่อนเทน้ำมันดีเซลราดตัวเองจุดไฟเผาเขาถูกนำส่งโรงพยาบาล สภาพอาการสาหัสและเสียเวลาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับในขณะที่ CIA นะฮะก็ออกเตือน อย่าดูเบาคำขู่ของรัสเซียใช้นิวเคลียร์ในสงครามยูเครน ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองของ CIA ชี้ว่าคำขู่ของรัสเซียเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางเทคนิคหรืออาวุธนิวเคลียร์ที่มีอานุภาพทำลายล้างต่ำในยูเครนไม่สามารถดูเบาได้แต่ทาง CIA ยังไม่พบหลักฐานในการปฏิบัติการสนับสนุนดังกล่าวแต่อย่างใด นะครับในขณะที่ เจ้าชายแฮร์รี่ก็มีการควงเมแกนนะครับเข้าเฝ้าควีนเป็นครั้งแรกหลังจากสละฐานันดรเมื่อสองปีที่แล้ว เจ้าชายแฮร์รี่ ดยุคแห่งดัชเชสนะครับ ควงพระชายาเมแกนเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองที่พระราชวังวินเซอร์นะฮะเมื่อ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นการเข้าเฝ้าครั้งแรกนับตั้งแต่ทั้งสองประกาศสละฐานันดรศักดิ์และยุติการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกราชวงศ์นะครับเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับในขณะที่เหตุการณ์ว่อนเน็ตเลยทีเดียวฮะชาวเซี่ยงไฮ้ปะทะตำรวจไล่ยึดอพาร์ตเมนต์ที่พักผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปชาวจีนในนครเซี่ยงไฮ้ ปะทะกับตำรวจในชุดป้องกันซึ่งบังคับให้พวกเขาสละห้องพักในอพาร์ตเมนต์เพื่อใช้เป็นสถานที่กักตัวของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับในขณะที่เจ้าที่ป่าไม้ของอินเดียมีการจับกลุ่มสี่ผู้ชายนะฮะรุมข่มขืนตัวเงินตัวทอง เจ้าที่ป่าไม้ของอินเดียทำการจับกุมชายสี่คนนะที่ข่มขืนตัวเงินตัวทองภายในเขตอนุรักษ์เสือซาฮีดารีนะครับในรัฐมหาราษฎร์ นะครับรายงานระบุว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คนนะครับ ล้วนมีอาชีพเป็นพรานป่าโดยตำรวจได้เช็คโทรศัพท์มือถือของชายกลุ่มนี้จนกระทั่งพบคลิปหลักฐานที่พวกเขาได้อัดไว้ร่วมกันในการทำการกระทำชำเราสัตว์ เจ้าที่ติดตามแกะรอยผู้ต้องหาโดยอาศัยภาพจาก ซี ซี ที วี นะครับซึ่งทำให้เห็นว่าชายกลุ่มนี้ตระเวนไปที่ใดบ้างเจ้าที่ยอมรับว่าถึงกับอึ้งเมื่อทราบว่า เหตุวิตถารเช่นนี้เกิดขึ้นและดำเนินการฟ้องศาลเพื่อดูว่าจะสามารถเอาผิดผู้ต้องหากลุ่มนี้ได้หรือไม่สำหรับตัวเงินตัวทองเบงโกฮะนั้นจัดเป็นสัตว์สงวนตามกฎหมายคุ้มครองของป่าอินเดียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งหากพบว่าสี่คนกระทำความผิดจริงอาจจะมีโทษจำคุกถึงเจ็ดปีเลยทีเดียว ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่ามีอย่างน้อยสองประเทศนะครับที่ประกาศว่าจะเข้าร่วมกับนาโต้แล้วก็มีการแถลงอย่างเป็นทางการ นะครับรัสเซียประกาศอย่างเป็นทางการเช่นกันก็พร้อมที่จะนำอาวุธนิวเคลียร์ นะครับมาทำการประชิดตามแนวพรมแดนหากสองประเทศนั้นนะครับไปเล่าเข้าร่วมกับกลุ่มนาโต้ นะครับสถานการณ์ในยูเครนตอนนี้ที่กรุงเคียฟนะฮะก็เกิดระเบิดอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการบุกเข้าไปล้อมเมือง นะครับของกลุ่มทหารของรัสเซียขณะที่เรือธงของรัสเซียก็ได้จมไปจำนวนหนึ่งลำนะครับรถถังก็ได้รับความเสียหายมาก นะครับแต่อย่างไรก็ตามรัสเซียยังคงลุกคืบอย่างต่อเนื่อง เรื่องของอุปทานน้ำมัน นะครับที่กำลังพุ่งสูงขึ้นส่งผลทำให้ราคาน้ำมันกลับมาพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราคาทองคำนะครับหลังจากสถานการณ์ สงครามเบาลงไประยะหนึ่งราคาทองคำก็ดิ่งลงในระยะเวลาสั้นๆนะครับอย่างไรก็ตาม นะครับ CIA นะครับหรือหน่วยสืบราชการลับของสหรัฐอเมริกาก็ประเมินว่ามีความเป็นไปได้รัสเซียกำลังจนแต้มแล้วนะฮะก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ อาวุธนิวเคลียร์เป็นเครื่องมือสำคัญในการทำลายล้าง นะครับซึ่งมีความเป็นไปได้สูงแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆฮะที่เกิดขึ้น ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจของโลกโดยรวมกำลังปั่นป่วนเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเรื่องของความปั่นป่วนมันเกิดจากอะไรเกิดจากเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมัน นะครับปัญหาของเงินดอลลาร์ตอนนี้นะครับฝั่งสหภาพยุโรปเรียกร้องให้มีการคว่ำบาตรรัสเซียแต่ปรากฏว่าที่คว่ำบาตรก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาลำบากที่สุดนะเงินเฟ้อที่สุดสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีเยอรมนีเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สามสิบ ปีนะฮะจากเดิมจะคว่ำบาตรหนักสหรัฐเอาหนักสหภาพเจ็บหนัก ตอนนี้ก็พยายามบีบให้จีนทำการคว่ำบาตรนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาบอกว่าจีนจะต้องคว่ำบาตรนะครับทางรัสเซียถ้าไม่คว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยนะครับก็จะได้รับผลกระทบและความน่าเชื่อถือนะครับจากนานาประเทศทั่วโลกนะครับล่าสุดนะโฆษกของรัฐบาลจีนหวังอี้ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่านะครับจีนจะไม่ทำการคว่ำบาตรรัสเซียแต่อย่างใด นะครับและแน่นอนนั่นหมายความว่าจีนก็แตกหักละงานนี้ นะครับพร้อมได้รับผลกระทบแบบเต็มๆนะครับแล้วก็เป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ขณะนี้มีโอกาสจะใช้นิวเคลียร์ไหมอย่างที่ผมเคยอธิบายหุ้นส่วนไว้นะครับรัสเซียเนี่ยมีอาวุธไม้เด็ดสำคัญและมีอันดับมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกคืออาวุธนิวเคลียร์แต่ตอนนี้รัสเซียยังไม่ใช้อาวุธหนักอย่างอาวุธนิวเคลียร์เพราะอะไร นะครับเพราะยูเครนกับรัสเซียเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับติดกันโดยส่วนใหญ่คนยูเครนกับคนรัสเซียเป็นญาติพี่น้องกันเมื่อก่อนยูเครนเคยเป็นจังหวัดเป็นหนึ่งเป็นเดียวของรัสเซีย นะครับในช่วง โซเวียตรัสเซียเคยเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันแต่ปรากฏว่าเมื่อทำสงคราม นะฮะวลาดิเมียร์ปูตินใช้การแยกน้ำออกจากปลาแยกประชาชน นะครับออกจาก นะครับทหาร ตอนนี้ทหารจึงเป็นเป้าหมายสำคัญนะอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้มีความพยายามที่จะ แบ่งแยกรัสเซียเพิ่มมากขึ้นกดดันนะครับมากขึ้น หลังจากที่มีการคว่ำบาตรรัสเซียรัสเซียก็คว่ำบาตรคืน คราวนี้ก็ไปยุประเทศต่างๆให้ถอยตัวมาร่วมกับนาโต้ นะครับยิ่งถอยตัวมาร่วมกับนาโต้เท่าไหร่นะครับสถานการณ์ความตึงเครียดก็เพิ่มมากขึ้นตอนนี้โอกาสที่เคียฟจะชนะหรือยูเครนจะชนะนั้นน้อยมาก นะครับผู้นำของยูเครนเซเลนสกี้นะครับก็เป็นอดีตตัวตลกนะก็พูดท้าทายจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้คนนั้นต้องทำนั้นคนนั้นต้องทำนี้แต่ยิ่งพูดเท่าไหร่นะครับสถานการณ์ยูเครนก็ยิ่งลำบากมากขึ้นในขณะที่สหรัฐอเมริกายิ่งคว่ำบาตรรัสเซียเท่าไหร่สหรัฐนั่นแหละนะฮะลำบากที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีโดยเฉพาะเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญา จากต้นกล้าของแผ่นดิน